กราบสวัสดีนานามิตรรักนักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ
เขานำเราไปแล้วอ่ะ
วันนี้เรามาออกหมายกันที่เขื่อนเขาแหลมนะครับผม
พี่
ไปเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยว่า
สรุปแต้มแรกว่าไงเนี่ย
จะแห้วหรือจะได้วันนี้
พี่ แต้มแรกว่าไงเนี่ย
ทำอะไรล่ะ
ฮะ
นี่ทำอะไรเนี่ย
รอดิ
พอมาถึงหมายแรกก็ไม่รีรอเลยครับผมใส่กันเลยครับ
โอ้ยเต็มเลย
เดี๋ยวไปกินข้างอ่ะรอเนี่ยรอคู่อ่ะ มันจะกินไหมหลังไม้แรกเลย
ตีคู่เลยอ่ะ
กินคู่เลยเนี่ย รอขายกินหายเลย
พี่ตีหัวผมตีท้าย
รอบอันนี้ต่อกัดไม่มันเลย
มา
รอบเช้า
รอบอะไร
ไอ้เหี้ยเข้างามไปแล้วไอ้เหี้ย
พอตีไปได้ไม่กี่ไม้เริ่มมีอาการนะครับ
อุ้ย
โดน
กัดรอบแรก
เออพี่
โด
อยู่ป่ะ ไปปล่อยกัดไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้ยใครเดี๋ยวเรากัดอยู่เราวิ่งเลยปุ๊บเลย
มันกัดไม่อยู่
มันกลับไม่โดน
พี่เอาวะ ไอ้ดูวะ
ไหนรับเลยแล้วครับ อยู่ไหนไปละ
เอออยากเข้าตอไม้นะ โหไม่กัดไม่โดน
ปรับหนีก็ไม่ออกไอ้เหี้ย
ต้องปรับลื่นพี่ ผมปรับลื่นเลยเนี่ย ตีแล้วตีเบาๆเอามือลาเอา เนี่ยพี่ตอไม้เนี่ยหน้ามีตัวให้ผายเลย
อืม
อุ้ย
เอา
ไอ้เชี่ยมันกัดไม่อยู่พี่กัดไม่โดน
เหี้ย ไอ้เหี้ยไม้มันถ้ามันกัดโดนมันจะตึกเลย
เออมันกัดไม่โดน
มันไม่ต้องส่งครับ
เออมันใช้กบไม้
ไอ้กบไม้มันไม่ต้องส่งครับ
วัดเลยใช่ไหมนะ
วัดเลยครับถ้ามันวุบก็กะว่าติดแน่วุบเลยครับ
วัดสวนเลย เออ พยายามดิพยายามดิ
ไม่ต้องส่งครับ
มันปล่อยเชี่ยแม่งกัดแล้วมันเฮ้ย วัด
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เรียบร้อย
ถ้ากบยางมันต้องส่งมัน
หลุด
อืม เปิดต้องเปิดดิครับเปิดแล้ว
เบิดตัวเบ็ดเปิดปะน่ะ
เปิดไปแล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อย ต้องอยู่ดิพี่
ทำไป
มันโดนเบ็ดไปแล้วอ่ะ
โดนเบ็ดไปแล้วผมว่ามันจะไม่เอาอะดิ เมื่อกี้มันกัดมันก็ซ้ำอยู่นะแต่มันกัดไม่โดน
กูก็ลืมกดปิดกระปูนไอ้ที่อ่ะ เนี่ยแหละห่างหายไปนาน
ตีไปตีมาสักพักหนึ่งปลามันก็ไม่มีมากัดนะครับน้าเขาก็เลยพามาเปลี่ยนเป็นไม้ใหม่นะ
นะ เช้าปลาไม่ขึ้นจิบเหรอ
คิดอยู่ว่าถ้ามันมีลมมันเรา
ครับผม
อ๋อมองไม่เห็น
มองไม่
เฮ้ยมันไม่ได้กันแล้วเลยไอ้ที่ตึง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 แล้วเนี่ย
<laughs>
นะ
ไอ้เย้ยไม่ได้ขิงเลย
มันส่งแล้วตึงตึงก็ไม่ได้น่าจะได้แล้วเราว่ากูว่า
ลมมันมีเรามองไม่ค่อยจะเห็น
ส่งมาขิงแล้ว
พี่ต้องเบาๆอะพี่ปลาแม่งตื่น
โรจิตมันต้องล้มนิ่งๆดูตามกระตมอ่ะ
อ๋อมันจะเห็นใช่ไหมนะ
ผมบอกโคตรอยากวัดชะโดยไม่เคยวัดชะโดเลยอะ
<laughs> ผมบอกกับผมอะไรพี่ <laughs> เซียน
บ้านทะเล
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่อยว่ากันขอให้เป็นชะโดก่อนอะ
เก็บน้ำมันเลย ปล่อยแพ้นะ อ๋อเราวิ่งขึ้นอ่ะ
ขณะที่กำลังตีปลาอยู่น้าไต่เรือเขาก็ไปเห็นลูกคอกปลาชะโดอยู่คอก
อะไรฮะ
เดี๋ยวเรือตรงไหนหมดละ
หนึ่งนะครับน้าเขาก็เลยพามาลองตี
ฮะ อยู่ข้างหลังนะ
แม่คอกปลาชะโดดู ก็ตีไปตีมาอยู่สักพักหนึ่งเลยนะครับปลามันก็ไม่กัด
ตีช็อตต่อป่ะ
น่ะคือแล้วลูกมันเห็นไหมกลางน้ำหัวเรือนะ
เออพี่ อุ้ยเชี่ยไปแล้วแม่มันมุดไปแล้ว
จับตาดูไม้นี้ไว้ให้ดีๆนะครับ
เอา
เอาวิท
อยู่
ต้องวัดเลย
อยู่
วัดที่พอ
ไอ้กบยางไอ้กบ ไอ้นั่นน่ะ
มาแล้ว
มีช้อนไหม
แต้มแรกมาแล้วพี่
ไอ้กบสับมันต้องวิทย์เลย
ผมรู้แล้ว อุ้ย อุ้ยพี่ไอโดปะวะเอ้ยไอโดไอโด
โดอะ โดป๊อก ศพใหญ่ศพใหญ่
เย็นพี่ หนึ่งแต้ม มาแล้ว
โดนปั๊บ ถังเราอยู่ในนี้ว่ะ เอาไว้ให้น้ำไหม
เฮ้ย
ไม่อยู่ว่ะ
ใช่เหรอ
ไม่โดนกัดไม่โดนกัดไม่โดนตีซ้ำไปดิ
โอ้ ย
อุ้ยอะไรวะ
เอา
เอาดิ
วัดเลยพี่
ว่าอะไรอ่ะ
ไม่โดน
วัดสวนเลย
กัดไม่โดน
ไอ้เหี้ยเอ้ยปลาอะไรอะชะโด
น่าไอโดอะ
เหมือนไอโด
ไล่
ไอ้ป๊อก
ไอ้เหี้ยตาม
เหี้ยเออ
เราจะเอาขึ้นเลย
ปลามันดุจริงๆเลยนะครับเขื่อนนี้
กัดเผลอด้วยเล่นที่เผลอ
<laughs> กำลังจะกอสายกลับ เฮ้ยเอาวะพี่
เจอคนแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วมั้ง
เหี้ยมันไม่ได้มาจากริมนะมันมาจากกลางๆเลยนะ
เหมือนมัน
แล้วหันไปคุยพอดีอะไรบุ๊บนะบอกอะไรวะเอาแล้ว ไอ้เหี้ย
ไล่มาเลย
ตีกลับไปมาเลย
และนี่ก็คือปลาชะโดตัวแรกที่ผมตกได้ในชีวิตนะครับผม อันนี้เป็นผลงานทั้งหมดของวันนี้นะครับ ลำผมตกได้ประมาณ 8 ตัว แล้วก็ลำอีกลำหนึ่งตกได้ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับผม ถือว่าไม่แห้วครับผม